ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็อยู่กันกับในเกม Soccer Blast เกมนี้เป็นเกมแนวฟุตบอลที่เออต้องบอกได้ว่า <coughs> เสียงเป็นไรเนี่ย โอเคนะครับท่านผู้ชมทุกท่านมาเรามาเล่นเต็มเต็มบอลกันดีกว่านะ โอ้โห มีใครบ้างเนี่ยโควาลสกี้อเล็กเซียโฮเดสแล้วก็ ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งขวานะครับผมผมชื่อทีมว่า Soccer Blast ไม่ใช่เนี่ยชื่อทีมก็ชื่อทีมกันหมดอ่ะแล้วครับเกมเริ่มแล้วครับผม ทางเจ้าบ้านได้เคลียร์ เจ้าบ้านเปิดยาวเข้าไปจังหวะนี้โอ้โห โอเคครับผม เหมือนจะแย่งได้แย่งบอลแย่งบอลกลับมาดิแย่งดิเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยยิงเนี่ยโอ้ปะโถเอ้ยดีนะเซฟได้โอเค จังหวะนี้นะครับผมโอ้โหพยายามพยายามคุมเกมไม่ให้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เฮ้ยขี้โกงปะเนี่ยโอ้ขี้โกงแล้วล่ะ ขี้โกงแล้วล่ะขี้โกงแล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออโอเค โอเค เอาว่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเตะบอลมั่วเนี่ยเตะบอลอะไรเนี่ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยจังหวะนี้ทะลุช่องอือหือยิงจับไปยิงโอ้โหยิงอัดหน้าโกโธ่เอ้ยโกเขาก็รับได้สิยิงอัดหน้าเขาขนาดนี้ เอาว่ะไล่บอลได้อีก โอเคเห็นบอลทะลุช่องมาโถเอ้ยไม่ได้ว่ะ โอ้โห เดี๋ยวไปส่งบอลให้เขาเฉยอืม เอาว่ะบอลไดเรกว่ะยิงเลยแล้วโอ้โหเซฟติดเซฟลูกนี้โอ้โหดีนะเนี่ยประตูเดี๋ยวเดี๋ยวเกินไปไหมเนี่ย โอ้โหดีนะไม่มีใครเอาไปเลย <laughs> ส่งบอลรีบขึ้นหน้ายังรวดเร็ว โอเค โอ้โดนสไลด์ขนาดนี้ครับฟาวแน่นอนครับผม จังหวะนี้เป็นจังหวะฟรีคิกนะครับผม ลองซัดไกล ดาวอังคารครับปะโถเอ้ย กด อะไรขนาดนี้ไหมเอ๊ะ เอาอ่ะมันเล่นบอลไดเรกอย่างเดียวเลยโอเค เฮ้ยเห็นช่อง จังหวะนี้แหละยิงเรียบร้อย หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับด้วยเบอร์นาร์ด โอเคครับ โอ้โหดีได้เนี่ยอืม อืม เอาเลยครับผมกระดาษวิ่งวิ่งยังไวเฮ้ยจังหวะนี้เห็นตัวหลุด เอาละครับ เปิดเข้ากลางโขกลูกนี้เรียบร้อยเบอร์นาร์ดสองประตูไปแล้วครับผม เอาเลยครับผม ทาง เจ้าบ้าน เสียเปรียบมากๆครับตอนนี้เสียเปรียบอยู่สองประตู ทางทีมเยือนนั้นเล่นดีอย่างไม่คาดคิดด้วยอาศัยจังหวะไดเรกบอลของพวกเขา โอเคครับผมบอลอยู่ที่ เบอร์นาร์ดเบอร์นาร์ดโดนสกัดไม่ได้ พยายามจะเล่นเร็วบอลอยู่ที่คอสตาคอสตาพยายามจะเลี้ยงฝ่าแต่ไม่โอ้โห มันก็เหนียวเกิน ไปที่โคบสกี้บอลอยู่ที่เบอร์นาร์ดเบอร์นาร์ดพยายามจะหาช่องใจ โอเคเบอร์นาร์ดด้วยความขยันครับไล่บอลกลับมาได้บอลอยู่ที่กรัชกรัชจังหวะนี้จ่ายให้เพื่อนร่วมทีมอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมสงสัยเคยอยู่ทีมเดียวกันก็เลยลงกันเอาละ โอเคเฮ้ยหลุดเห็นช่อง บอลอยู่ที่ บอลอยู่ที่ ฮามิช ฮามิชพยายามจะยิง หาช่องยิงโอ๊ะแต่จังหวะนี้เขาพยายามจ่ายไปก่อนครับ เออ โอ้โหเล่นบอลไดเรกเอาเลยครับผมเป็นการสวนกลับของเจ้าบ้าน เฮ้ยจังหวะนี้เห็นหลุดครับเห็นช่องครับผม คอสตาคอสตาโดนสกัดเอาไว้ได้ปะโถเอ้ย โอเคเป็นฝั่งทีมเยือนเปิด direct ขึ้นไปอีกที โอเคครับหมดเวลาครึ่งแรกครับทีมเยือนนำอยู่สองประตูต่อศูนย์ จังหวะนี้เป็นจังหวะเปิดเกมครึ่งหลังครับผมรู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนตัวหรือไม่ ต้องดูเอานะครับผม โอเคบอลกลับมาจุดที่ ทีมเยือนเฮ้ยจังหวะนี้ครับหลุดแล้ว ซัดเต็มข้อรอเต็มแข้งเรียบร้อยครับผมเบอร์นาร์ดแฮตทริกครับผมโอ้โห ช่วงนี้ฟอร์มดีจริงๆเลยนะครับผมใช่ไหมครับคุณกิติใช่ครับคุณเฉลิมเฮ้ยเดี๋ยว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 อือ อืมโอเคครับผม จังหวะนี้พยายามจะเลี้ยงหลบแต่ก็หลบไม่พ้น ทางฝั่งทีมเยือนตอนนี้พยายามสกัดเต็มที่ดีนะครับผม โอ้วันนี้ประตูเหนียวมากเลย โอเคเปิดลูกได้เลยขึ้นไปอือหือโดนดักไว้ได้โดยรุย อืออือหือโดนบอลไดเรกอือหือจังหวะนี้ คานครับผมมันไม่ใช่อเล็กซ์ครับผมเซฟได้อย่างเดียวเซฟอย่างดีจังหวะนี้เปิดบอลไดเรกไปอีกครั้งหนึ่ง บอลอยู่ที่แกรนท์ไปที่คาร์บสเก้ คาร์บสเก้พยายามจะให้เบอร์นาร์ดแต่ว่าติด ทางด้านของมันชื่อว่าอะไรวะเนี่ย ซูซูกุรุ เอาผมบอลอยู่ที่แอนนิสเอาลูกนี้พยายามจะเล่นเร็วครับอาจจะได้ผลซะด้วย เปิดบอลเข้าไปแล้วโอ๊ตบ้าครับผมเอ้าไม่ยิงแล้วครับพี่เออ <laughs> ทำอะไรครับเนี่ยสงสัยสื่อสารกันไม่เรียบร้อยครับได้ยินเป็นกิงประมาณนี้ครับผมกิ้งกิ้งกิ้งสงสัยเขาต้องกึงครับผมสงสัยพยายามจะยิงเองเปล่าเมื่อกี้ โอเคครับผม จ่ายไปที่คอสตา เบอร์นาร์ดเบอร์นาร์ดเหมือนจะได้จังหวะยิงตรงตัวผู้รักษาประตูครับผม ปะโถเอ้ย เอาว่ะแย่งหน่อยโอ้โหบอลไดเรกแล้วเอ้ยจังหวะนี้ คอสตาตัดบอลได้สวย ยิงสองสองเรียบร้อยเบอร์นาร์ดสี่ประตูครับผมโอ้โหวันนี้ฟอร์มดีจริงๆ เจ้าบ้านพยายามเล่นเร็วครับผมเปิดบอล direct ใส่อีกแล้ว จังหวะนี้บอลอยู่ที่เดส ไว้ที่คอสกี้ วอสวี่โดนสกัดออกไปโดยไม่ฟาวล์นะครับทิมจากข้างหลังเมื่อกี้ถ้าแกล้งล้มนิดหน่อยอาจจะฟาวล์ได้นะครับแต่ว่ากดปุ่มแกล้งล้มไม่เป็น เอามา เอา เอาละครับผมจังหวะนี้เจ้าบ้านยิงโอ้โหติดเซฟอเล็กซ์อีกแล้วครับผมอเล็กซ์วันนี้ทำได้ยอดเยี่ยมพอกับเบอร์นาร์ดเลยครับผม จังหวะนี้โอ้โหสไลด์อย่างนี้มอนต้ามอนต้า บอลบอลอยู่ที่แถวๆเดสเดสกำลังวิ่งไล่อย่างสุดกำลัง ไปที่ฮาร์บาร์ด คาน มอนโต มอนต้าดิไม่ใช่มอนโต แกรนส์ อาเมล อืมอาเมลพยายามจะจ่ายให้แฮมิชนะครับผมแต่ว่าดันติดบล็อก จังหวะนี้เจ้าบ้านพยายามยิงไกลเรียบร้อยครับผมเซฟอีกแล้วไม่ใช่เรียบร้อย จังหวะนี้เล่นบอล direct กันไปบ้าง ติดบล็อกอีกแล้วครับเจ้าบ้านก็ direct คืนโคกสกัดไว้ได้ดีครับผม เวลาเหลืออีกสิบนาที สิบนาทีก่อนการแข่งขันจะหมดลง ลูกนี้เปิดยาวเข้าไปเรียบเอ่อ โคกสกัดไว้ได้บอลอยู่ที่ฮาเมช ไปที่เบอร์นาร์ด เบอร์นาร์ดเล่นเร็วกับคอสตาบอลอยู่ที่แกรนท์ แกรนท์จังหวะนี้เลี้ยงไปเห็นช่องส่องยิงเรียบร้อยครับผมแกรนท์สายสังหารของเขา อือลูกนี้ต้องแบบยอมรับเลยนะครับว่าเขาเห็นช่องแล้วได้คมจริงๆทีมนี้ใช้โอกาสจบสกอร์ไม่เปลืองมากเลยครับไม่เหมือนทีมนั้นครับผมเปลืองจริงๆโอเคครับผม โอเคยังติดบอลอยู่ที่เบอร์นาร์ดเบอร์นาร์ดพยายามเล่นทะลุช่อง โอเคครับหมดเวลาการแข่งขัน จังหวะนี้ทีมเยือนกดทีมเจ้าบ้านไปห้าประตูต่อหนึ่งเบอร์นาร์ดสี่ประตูและแกรนท์อีกหนึ่งประตู โดยที่เจ้าบ้านที่ไข่แตกด้วยมาร์ตินกองหน้าของเขานะครับผมเอาเลยครับผมแต้มคะแนนตอนนี้อยู่ที่ที่สอง เอาเลยครับหลังจากที่การแข่งขันเมื่อวันนี้เต็มไปด้วยความสนุกสนานแล้วกับการแข่งขันวันนี้ก็ อยู่กันกับทีมดอทมุดนะครับผมดอทมุดเจอกับทีมมุนนิชิตนะครับผมมุนเชต <laughs> มุนเช่นนะครับผม โอเคครับผมเป็นทีมอยู่ในลีกเดียวกันนะครับผมนี่มาเตะในรายการนี้เหมือนกัน มุนชิตพยายามเล่นเร็ว อือหือโค้ชบอกมึงจ่ายบอลหน่อยจ่ายบอลก็เลยจ่ายบอลให้โค้ชไปเลยครับจังหวะนี้ โอ้โห บอลอยู่ที่อาเมลปะโถเอ้ยมันจะส่งให้อาเมล โอ้โหลูกนี้ซัดโอ้โหเซฟอีกแล้วครับผมอเล็กซ์ของเรา น้ำตาจะไหลโกบอกโกบอกกูได้โชว์ทุก skill เลยที่มีในชีวิต โอ้ อือหือมัน press อย่างหนักเลยอะ เล่นยากมากเลยครับผมจังหวะนี้ จังหวะนี้บอลไดเรกอีกแล้ว โอ้โหจ่ายแรงเกินไปครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยิงลูกนี้โอ้โหเซฟอีกแล้วครับผมสุดยอดเลยครับผมอเล็กซ์ โชว์ฟอร์มดีตั้งแต่นัดที่แล้วนะครับผมเซฟอุตรุดเซฟอย่างเดียวเลย เกินไป โอ้โหพยายามยิงอีกแล้วดีนะอเล็กกูเซฟ เซฟจริงๆเอาครับผมจังหวะนี้ใช้ความเร็วเปิดลงมา อ๋อลูกนี้ครับผมเขาพยายามสไลด์แต่ว่าสไลด์โดนขาคนได้ฟาวล์ ตัวนี้เบอร์นาร์ดต้องตัดสินใจดีๆยิงลูกนี้โอ้โหติดบล็อก ติดกระแพงครับโอ้โหเอ้ย จังหวะนี้บอลอยู่ที่กันการซัดเต็มข้อโอ้โหติดเซฟอเล็กซ์อีกแล้ว ทำงานหนักเหลือเกิน เอาว่ะ อือหือจังหวะนี้สกัดบอลไดเรกไปได้ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเตะขาคน เฮ้ยยังได้บอล จังหวะนี้ครับคอสตอลุยเลี้ยงลุยขึ้นมา อือหือ ยิงครับลูกนี้ยังติดเซฟอือหือเอ้า ได้บอลยิงอีกแล้วเรียบร้อยครับผมโอ้โหมอตต้า จากกลางสนามเขาขึ้นเลี้ยงขึ้นมาและด้วยความผิดพลาดของทีมฝั่ง เยือน ก็เลยได้ประตูขึ้นนำไปครับจากมอตต้า จังหวะนี้ทีมเย้านะครับผม ได้ประตูขึ้นนำ พยายามเล่นเร็วครับโอ้โห ยังสกัดเอาไว้ได้ จังหวะนี้เห็นช่องแต่ก็ จ่ายทะลุช่องไม่ได้เอาหมดเวลาครึ่งแรกครับผมตอนนี้ทีมเยือนนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ พยายามจ่ายบอลรวดเร็ว วิ่งตัด ลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับเบอร์นาร์ดครับผมโอ้โห กองหน้าตัวเก่งของทีมมุนเชต เอาว่ะ โอ้โหดีอาร์ส เอาสไลด์อีกแล้วครับผมทีมนี้เป็นทีมจอมสไลด์หรือไงเนี่ย เอาเลยครับผมเบอร์นาร์ดพยายามเล็ง ยิงลูกนี้ จังหวะนี้บอลอยู่ที่ เบอร์นาร์ดฟาวอีกแล้วรู้ว่ากูยิงไม่เข้ามึงเลยทำฟาวใช่ไหมฮะ ได้เดี๋ยวรอบนี้กูยิงให้เข้าให้ดูเออ นี่ได้เซฟเลยเห็นไหมล่ะโถ่เอ้ย เอาว่ะ อ้อ ประกบสามตลอด โอ้โหยังได้เออ เอาว่ะ จังหวะนี้ลุย ลุยขึ้นมา บอลโล่งๆครับเบอร์นาร์ดยิงเรียบร้อยด้วยการสามประสานของกองกลางและกองหน้าขึ้นนำเอ้ไม่ใช่ยิงประตูได้อีกแล้วครับ โอเค บอลอยู่ที่ คาร์ลอส คอสตาดีกว่าเอาละครับบอลอยู่ที่เบอร์นาร์ดเบอร์นาร์ดเลี้ยงจี้ขึ้นมาเสาแรกเรียบร้อยครับแฮตทริกอีกแล้วครับผมฟอร์มแรงจริงๆครับผมคนคนนี้ โอ้นัดที่แล้วเขาก็แฮตทริกนะครับผมบอกเลยนะครับว่าคุณเฉลิมครับผมใช่ครับคุณกิติ โอเคครับผมจังหวะนี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เรียบร้อยครับผมจบการแข่งขันจบการแข่งขันไปที่มูนเชตนะครับชนะดอทมูดไปได้นะครับ เอ้ดอทมูดดอทมูดไปได้ที่ สี่ประตูต่อศูนย์นะครับจากการเข้าขึ้นมายิงแล้วก็ของมอตต้าแล้วก็การทำแฮตทริกของเบอร์นาร์ดนะครับผม เอาละครับผมหากใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับเล่นเกมคลายเครียดหน่อยนะท่านผู้ชมช่วงนี้มันเครียดเหลือเกินโอเคนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ เจอกันนะสัว